ประเพณียิ่งใหญ่ไทยทักษิณ สืบทอดถิ่นปักใต้ ได้สุข สัน คือชักพระลากพระจะช่วยกัน ชาวบ้านนั้นแต่งขบวนล้วนศาสนา ทาง เดือน สิบเอ็ดขึ้นสิบห้าค่ำประจำการ ร่วมสืบสานประเพณี ดีนัก หนา ขนมต้มลือเรื่องเมืองชัยยา เตรียมรอท่ากาต้ม มาชม เชย
กาต้มกาต้มมาปลูต่อชาวยาอยู่ไวลาพระ กาต้มกาต้ม กาต้มกาต้มมาปลูต่อชาวยาอยู่ ไปลาพระ
ประเพณีกาต้มเป็นส่วนหนึ่งของงานประเพณีชักพระซึ่งเป็นประเพณียิ่งใหญ่ในจังหวัดท้องถิ่นภาคใต้ประเพณีกาต้มก็เลยเกิดขึ้นในคืนวันสิบห้าค่ำค้างคืนสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดก่อนวันออกพรรษาในวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันออกพรรษานะคะก็จะมีชาวบ้านมีเด็กวัดรวมขบวนกันมา แห่กันไปตามบ้าน ในมือจะมีกระบุงกระสอบซึ่งทำจากจูดหรือกระจูดซ่านนะเอาไว้สำหรับใส่ต้มนะแบกไปตามหมู่บ้านป๋าก็ร้องว่ากาต้มกาต้มมาพลูต่อชาวยายู่ไปตักบาตรกาต้มกาต้มมาพลูต่อชาวยายู่ชวนกันลาพระเศร้าไม่ลาเรือพระไม่ไปเศร้าเศร้าพุงใหญ่อโลกลางทางมีของมงชิงประกอบด้วยชาวบ้านก็จะเตรียมขนมต้มซึ่งทำจากข้าวเหนียวห่อด้วยใบกระเพาะหรือข้าวต้มมัดมาใส่ให้คณะที่มาจะรองรำกันไปที่สนุกสนานสร้างความรักสามัคคีในชุมชนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันระหว่างวัดกับชาวบ้านแสดงออกถึงวิถีชีวิตในท้องถิ่นภาคใต้ที่เลื่อมใสศรัทธา ในงานบุญแสดงถึงวัฒนธรรมในด้านอาหารการกิน ที่สืบทอดกันมาช้านานปัจจุบันไม่ค่อยจะปรากฏการกาต้มเหมือนสมัยก่อนๆดังนั้นก็เห็นสมควรว่า กิจกรรมนี้ก็ได้พยายามจัดทำขึ้นีมาเพื่อจะ
ประเพณ วัฒนธรรม
อนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานประเพณีท้องถิ่นนี้ให้คงอยู่คู่เมืองไชยาสืบไปด้วยความภาคภูมิใจของพวกเราชาวท้องถิ่นภาคใต้
อันล้ำค่า สืบสานมาแต่โบราณ นาน ชะไหน อนุรักษ์ให้คงอยู่ คู่ศรีวิชัย ความภูมิใจในแผ่นดิน ถิ่นชัยยา